อ้าว ได้ยินว่าได้อะไรไปดูซิ
เห็นอยู่ของข้าดิ
ไหน
เห็ดตายเบียร์หรือเปล่า
<laughs> เอาไปนะสีเหงียแก่นะ ใส่
เห็ดแดงเหรอนั่นมัน
เนี่ย เคยแม่นติ
อืม
เห็ดแดง
เห็ดแดงสิ
เออ
เห็ดนะ
<laughs> เห็ดแดงตัวนี้เนาะ แค่ฝนมันชะล้างหน้ามันเฉยๆเอา
เห็ดตายเบียร์
นี่ดอกนึงก็เป็นสีนี้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ยางอ้อมดงหัวตะได้
นะอ้อมดง
วินเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาเก็บไปเบิดแล้ว
เอาสูบ
ไหนดูสิ พอได้แกงไหมได้อยู
ยังยัง่ยังอีกที่หน่อย
ไปจ้าทุกคน
คนใส่น้ำไม่ไหล
ปนเสนามไปหลาย ไป ออกไปฝั่งนี้กันเดี๋ยวเราจะไปอีก ที่หนึ่งเผื่อมีตื่มกันนะคะทุกคน
เฮ็ดเต็มเนี่ยเฮ็ดเต็มบ่เห็นเขาดอก
ท่าน กำลังออกบ่ ฝนตกไหมคือจังสิออกนี่ล่ะมือสองมือก็ออกแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนนี่ไงดอกอะไรนี่ ไม่ใช่ โอเคจ้ะ อ่ะพ่อใหญ่หลอนโชว์ตะกร้าดิ เราก็จะไปอีกดงหนึ่งแล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามจ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ